ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่เอกภาวินคะมีมุมมองต่อตลาดณเวลานี้ยังไงดีคะ
ครับก็ก็ถือว่าเก่งนะครับจากที่ช่วงเช้า
อืม
เปิดเปิดกระโดดลงมาเลยนะฮะ ลงมาเอ่อปิด
ค่ะ
เมื่อวันวันศุกร์ที่แล้วปิดประมาณหนึ่งสองสี่ห้าใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เปิดมาที่ เท่าไหร่อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ลงมาสิบกว่าจุดอะนะฮะแล้วก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาเป็นเขียวได้
อืม
ก็ผมมองตอนนี้
ค่ะ
ถามว่ามันมันจะกลับตัวเลยไหมมันก็ มันก็ยังนะครับความจริงตอนนี้ตลาดมันผันผวนเล่นยาก มันเหมือนมันฝืนความรู้สึกแบบ
อืม
เอ๊ะทำไมทำไมตลาด ไม่ดีแดง เอ้าสุดท้ายเราคิดว่ามันไม่ดี เอ้ามันกลับดีฟื้นตัวขึ้นมาอีกนะฮะ
กับดี คาดการณ์อะไรไม่ได้เลยนะคะ
อืม ใช่พอพอว่าเออคิดว่าเอ้ดีแล้วแน่เลยฟื้นตัวกลับมาแรงซื้อกลับมา เอาซื้อปั๊บเอ้าอีกวันหนึ่งกลับไม่ดี อะไรเงี้ยนะครับ ก็ผันผวนค่อนข้างผันผวนเลยแต่ถามว่าถ้าดูความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ดูตาม factor ไม่เอา ตัวเอ่อเหมือนกับแรงเหวี่ยงในตลาดนะฮะเพราะว่าเหมือนตอนนี้ผมก็มองเซ็ตมัน
ค่ะ
มันก็มีหลายปัจจัยทั้งตัว fundamental หรือว่าบางทีก็ มีการบังคับเซ็ตได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าดูแบบเอ่อเนื้อแท้มาแล้วปัจจัยพื้นฐานเนี่ยคือถ้าดู
อืม ค่ะ
story ตัวเนี้ยจะให้มันบวกกลับขึ้นไปได้เป็น ขึ้นได้ต่อเนื่องเนี่ยมันยาก เพราะดูง่ายๆดูปัจจัยในประเทศนะอย่างเช่นเอ่อกลุ่มที่มีน้ำหนักต่อตลาดก็ได้นะครับ อย่างเช่นพลังงาน
อืม
พลังงานก็ก็ยังอยู่ในช่วงของราคาน้ำมันดิบระดับต่ำอยู่ แล้วก็กังวลเพิ่มขึ้นจากที่อิหร่านนะครับ จากที่เอ่อ
ค่ะ
น้ำมันน้อยมาต่อเนื่องคือความจริงเนี่ยเขาเขาก็เป็นรายใหญ่รายหนึ่งเหมือนกันที่ส่งออกน้ำมัน
อืม
นะครับ แต่ถูกคว่ำบาตรไป ตอนนี้
ค่ะ
เมื่อมีการยกเลิกการคว่ำบาตรเนี่ยก็จะกลับมาส่งน้ำมันเนี่ยได้เต็มที่ครั้งหนึ่ง มันก็จะมีอุปทานเพิ่มขึ้นเข้ามาอีกนะครับ
อืม
ก็กระทบต่อกลุ่มพลังงานโดยเฉพาะตัวปตท.แล้วก็สผ.นะครับ ซึ่ง
ค่ะ
ก็จุดตลาดลงมานี้กลุ่มพลังงานก็มองยังขึ้นยากอยู่นะครับตราบใดที่ เชิงโครงสร้างของตัวไอ้ น้ำมันดิบเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนเพราะอุปทานมันค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
อุปสงค์ก็น้อย แล้วมาดูเรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มแบงก์
กลุ่มแบงก์
กลุ่มแบงก์ก็ก็แม้ว่าลงมาเยอะจนถูก แต่ถามว่ามันจะมีแบบปัจจัยกระตุ้นให้เกิดการซื้อกลับที่มันแบบฟื้นตัวต่อเนื่องขึ้นมาไหมผมมองก็ยังไม่ใช่อ่ะนะครับเพราะว่า
อ่า อืม
อย่างตัวถ้าดูงบ ที่จะประกาศในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือเยอะๆทีก็คือวันวันอังคารพุธพฤหัสประมาณเนี้ยนะครับ
อืม
มันก็ภาพรวมกำไรรอตัวนะครับ ถ้าดูระดับ เอ็น พี แอล มันก็ยังเป็นทิศทางปรับตัวขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ไอตัว
ค่ะ
loan growth ก็จะบอกให้มัน growth ดีๆมันก็ยากนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไทยเรามันก็ภาพกลับตัวยังไม่ชัดเจนนะครับ
อืม
เอาลูกข้างหน้ามันก็มันก็ยังไม่มีอะไรที่จะให้เข้าไปซื้อแม้ว่าราคามันต่ำแล้ว เพราะว่าซื้อไปมันก็ ไม่เห็นภาพข้างหน้าว่ามันจะฟื้นตัวยังไงนะครับอันนี้เป็นกลุ่มแบงก์ส่วนสื่อสารเนี่ยสื่อสารที่ลงมาเยอะแล้วจะเห็นว่าเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาเนี่ยก็เป็นงวดใน
ค่ะ
คิว สี่ นะครับที่งบมันยังดีอยู่เพราะว่ามันยังไม่เจอพวกไอ้ตัวเอฟเฟกต์จากต้นทุน
อืม
คงขายเข้ามาหรือการลงทุนเพิ่มเข้ามาหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆหรือว่าคู่แข่งรายใหม่ยังไม่เข้ามายังไม่เปิดตัวเข้ามานะครับซึ่งเมื่อไหร่ถ้าเริ่มเปิดตัวนะผมมองสงครามราคาจะเกิดขึ้นซึ่งการปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องมันมันก็ยังไม่เห็นอีกแหละฉะนั้นสามตัวหลัก
ค่ะ
ในประเทศมันยังไม่ค่อยดีนะจะให้เซ็ตมันขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันยากนะฮะถ้าอย่างเช่นเออถ้าดูต่างประเทศเนี่ย
ก็ยากเนาะ ค่ะ
ก็ถ้าใกล้นี้จะมีตัวเลขเศรษฐกิจจีนเข้ามา ทั้ง จี ดี พี ในไตรมาสสี่นะครับแล้วก็แล้วก็ยอดค้าปลีกรวมถึงไอ้ตัวยอดผลผลิตอุตสาหกรรมซึ่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้ต้องมันมันมีจุดพึงระวังที่ว่า ผลสำรวจ ที่เขาเซอร์เวย์กันนะมันดันออกมาว่าจะทรงตัว
ทรงตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คือมันมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะว่าถ้าต่ำกว่าคาดเนี่ยนะครับเพราะว่าตลาด คาดการณ์ว่าจะทรงตัวถ้ามันมีโอกาสที่มันจะต่ำกว่าคาดเยอะค่อนข้างเยอะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยลบต่อเซนติเมนต์ตลาดต่างประเทศอยู่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยคือมันก็เซ็ตมันก็แบบมันก็เล่นยากช่วงนี้นะครับก็คือยังคงเน้นเป็นการ
ค่ะ อืม
trading ระยะสั้นอยู่นะครับส่วน
ระยะสั้นนะคะ
ตอนนี้ถ้าดูแนวโน้มราคาเนี่ยผม การฟื้นตัวเนี่ยผมมองกรอบบนนะน่าจะติดที่ประมาณสักหนึ่งสองห้าศูนย์ถึงมาหนึ่งสองห้าห้า
ค่ะ
นะครับทำนองนี้แล้วก็ ให้ระวังสมมุติว่าเซ็ตกลับมาอ่อนตัวอีกครั้งแล้วถ้าหลุดต่ำกว่าหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสองสี่ศูนย์เนี่ยให้ระวังละ แนวโน้มสูงจะเริ่มกลับมาถดถอยลงต่อ
อืม
นะครับก็สรุปถ้าเป็นช่วงนี้โอเคแบบเออตลาดลงมาเยอะ
ค่ะ
เริ่มเห็นเขียวๆนะครับทำให้ตัวเล็กตัวขนาดกลางมันสามารถที่จะเก็งกำไรได้แต่ว่า จุดลดพอร์ตอยู่ไหนก็คือถ้าเซ็ตต่ำกว่าหนึ่งสองสี่ศูนย์นะครับผมมองให้ระวังเริ่มขายหรือว่า ใครที่เก็งกำไรผมมองให้เลิกเล่นสักพักก่อนเพราะว่าถ้าต่ำกว่าหนึ่งสองสี่ศูนย์เนี่ยเซ็ตมันอาจจะย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถามว่าโอกาสที่จะหลุด
อืม
จุดต่ำเดิมไหมที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จุดก็มีนะครับ
อือฮึอืมอ๋อ
ครับผม ก็ สรุปตลาดต้องระวังอยู่นะครับโดยตอนนี้ถ้าถ้าการย่อตัวลงมาหลุดหนึ่งสองสี่ศูนย์นะครับก็แนวโน้ม
ค่ะ
ลงได้ต่อนะครับกรอบบนช่วงนี้ก็คือหนึ่งสองห้าศูนย์
ลงต่อ
หนึ่งสองห้าห้าครับแล้วก็พรุ่งนี้ให้ระวังเรื่องเอ่อตัวเลขเศรษฐกิจจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมส่วนครับ
ก็อย่างค่ะ ค่ะที่พี่เอกภวินบอกเมื่อสักครู่นี้กลุ่มที่จะเล่นได้ก็คือตัวเล็กตัวน้อยเท่านั้นจะมีตัวอะไรที่มีสัญญาณตอนนี้ที่เพิ่มเติมไหมคะสำหรับที่พอจะเล่นได้
ครับความจริงก็ยังไม่อยากให้เล่นเลย คือเซ็ตมัน rebound มาจากเปิดเปิด
ค่ะ อื
หนึ่งเปิดหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมฮะ
ม ค่ะ
จุดต่ำหนึ่งสองสามศูนย์นี่หนึ่งสองสี่ห้าขึ้นมา
อืม
rebound มาสิบห้าจุดละนะฮะ
อืม
มันก็ทำให้การเข้าซื้อตอนนี้มันก็อาจจะเสียเปรียบแต่ว่าก็ถามอยากจะเล่นไหม
ค่ะ
ผมก็มีหุ้นให้นะครับถ้า
ว้าว
ถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยก็เอ่อ
<laughs>
ดู บี ดับเบิลยู จี แล้วกันครับ
บี ดับเบิลยู จี นะคะ
ครับผมครับก็แม้ว่า
อืม
ขึ้นมา พอสมควรแล้วนะครับแต่มองคือเอ่อรอบที่ลงมาตลอดต่อเนื่องเนี่ยลงมาทำจุดต่ำที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนี่ยแล้วเริ่มฟื้นตัวผมมองมันน่าจะมันน่าจะหมดรอบเอ่อขาลงแล้วและเป็นช่วงของการฟื้นตัวนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งแนวต้านถัดไปเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสัก
ต้าน
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า
ถึงประมาณ หนึ่งจุดห้าสอง นะครับ
ค่ะ
ซื้อถ้าจะซื้อเนี่ยนะครับก็คือ <coughs> ดูสักประมาณ หนึ่งจุดสามเจ็ด ละกัน
หนึ่งจุดสามเจ็ด
ครับใจเย็นหน่อยนะครับเพราะว่าราคามันขึ้นมาเร็วดูถ้าดูวันนี้
<laughs> ค่ะ
คือเทรดทั้งวันราคาเฉลี่ยที่ประมาณ หนึ่งจุดสามสี่ นะ
อือฮึ
ตอนนี้ราคาปิด หนึ่งจุดสามแปด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่ มันจะอ่อนตัวลงมาช่วงตลาดก็มีจากไอตัวพวกพวกเดย์เทรดนะครับ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นก็รับต่ำๆประมาณยิ่งใกล้ หนึ่งจุดสามสี่ ยิ่งดีนะครับอาจจะรอรับหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าถ้าเกิดว่า ต่ำกว่า
ตาม
หนึ่งจุดสามศูนย์
หนึ่งจุดสามศูนย์ stop
cut loss ครับผม
ค่ะ cut loss นะคะ
ครับผมก็คือสมมติซื้อ
อืม
ซื้อ หนึ่งจุดสามห้า นะครับก็ประมาณสัก
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์
ก็ยังดีนะคะ
ครับอืมผมมองใจเย็นอย่าอย่าอย่าเพิ่งรีบเคาะเพราะว่าตลาดมันเนี่ยเห็นไหมฮะแดงละ
<laughs> นั่นสิคะแดงแล้วเนี่ย
อืมใช่ผันผวนเหลือเกินนะฮะเล่น
โอ้โห
นะครับส่วน
อืม
ตัวอื่นก็ไม่มีครับตัวเดียวพอแล้วกัน
ตัวเดียวก่อนเนาะ
<laughs> เออตัวเดียวก่อนนะฮะใช่ใช่เบาๆฮะเพราะว่าตลาดมันผันผวนแล้วมัน
<laughs> เบา
rebound มาสิบห้าจุดแล้วอะ
ๆ ค่ะ
ครับอืม
โอ้ ได้
ส่วน
ทีเฟก
ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะฮะ Future ซี ดี เอช หนึ่งหก ผมก็ยังมองเป็นฝั่ง short นะ
ฝั่ง short นะคะ
อืมแต่ว่า คือตอนนี้ได้เปรียบเลยคือมัน rebound rebound มาให้ละนะครับก็
อืม
จัดเลย short นะฮะ
ค่ะ
อืมแล้วก็ cut loss นะครับสมมติก็ก็ดูสักประมาณเจ็ดหกศูนย์นะครับเปิดสถานะ
เจ็ดหกศูนย์
short ครับแล้วก็เจ็ดเจ็ดสี่ cut loss
เจ็ดเจ็ดสี่ cut loss นะคะ
ครับใช่ก็ยังเน้นฝั่งฝั่งฝั่ง short อยู่แล้วก็ด้านล่างก็คือ มีแนวรับที่ แนวแรกถ้าสั้นๆอยู่ที่ดูสักประมาณเจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่ศูนย์แล้วกันครับ
เจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่ศูนย์โอเค
กรอบล่างแนวรับ
ค่ะ
เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่ศูนย์ก็เอ่อสรุปซีรีส์ เอช หนึ่งหก ก็ก็ยังเป็น
อืม
short แต่ว่าจะรอที่เอ่อระดับประมาณเจ็ดหกศูนย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอ่อเจ็ดเจ็ดสี่ cut loss ใจเย็นก็ได้อย่าอย่าเพิ่ง รอให้เซ็ตมันไอ้รอให้ ไอตัว future นะครับ ซี ดีเอช
ค่ะ
หนึ่งหก มันมันขึ้นมาก่อน
อืมก็
ครับผม
วันนี้ทีเฟกก็ผันผวนเหมือนกันเนาะ
อืมผันผวนเหมือนกันฮะคือ
อืมค่ะ
คือต้องถ้าจะได้เปรียบเนี่ย คือรอมันเขียวๆแล้ว short
ค่ะ
อืมนะครับ หรือว่าใกล้เอ่อจุด cut loss มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าผมรับได้ก็จีสักประมาณสัก
อืม
ขาดทุนสักประมาณเจ็ดถึงสิบจุดเนี่ย โอเค
ค่ะ
นะครับผมครับ
โอเค
ส่วน
ส่วน
ทองคำทองคำก็ยังเป็น
ทองค
short เหมือนกันนะฮะ
ำ short นะคะ
ครับผม แล้วก็ปิด cut loss ก็คือสูงกว่าประมาณ เอ่อหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับ spot rate
ค่ะ
ครับผม ปิดเอ่อ cut loss
อืม
สำหรับตัว Open Short แล้วก็ด้านล่างผมมอง ผมมองโอกาสลงมาที่ประมาณสักหนึ่งศูนย์หกศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ก็ยังมีอยู่
ค่ะ
นะครับผมครับ
โอเคได้พี่เอกภวินแนะนำเพิ่มเติมพี่ๆนักลงทุนสักนิดนึงค่ะว่าจะต้องทำยังไงดีช่วงนี้
ครับ ก็ก็ถ้าเป็นผมนะ คือตลาดมันมันเล่นยากจริงๆ ช่วงนี้มันผันผวนมากเลยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็แบบเยอะด้วยขึ้นทีละแบบขึ้นลงทีละสิบจุด
ค่ะ
ผมมองถ้าถ้าเกิดไม่อะไรนักหนา ไม่คันมือมาก ผมมองอยู่เฉยก่อนดีกว่า
ถือเงินสดดีกว่านะคะ
ใช่ฮะ หรือไม่ก็คือ
อืม
คือถ้าเข้าไป trading อ่ะ ก็
ค่ะ
ถ้าหลุดจุด cut loss ก็ต้องมีวินัยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อื ม
ครับผม
โอเคได้ค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ